สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผม วันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดต ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเบิ่งวิวด้านหลังพี่น้องนี่ สวยงามครับคณะพี่น้อง จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนาข้าวพี่น้องที่เรา ดำนาไปนะครับผมเนาะเดี๋ยวพามาเบิ่งกันครับผม นี่นะครับผมนี่ นาข้าวที่เราดำนะครับผมนี่ พี่น้องนี่ ตอนนี้เขาก็เริ่ม ออกรวงแล้วพี่น้องนี่ เขาเริ่มออกรวงแล้วพี่น้องนี่เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวครับเดือนหน้าเขาก็ได้สีได้เกี่ยวครับผมเนาะ เดือนตุลาพฤศจิกาพี่น้องเดี๋ยวเขาสิได้เกี่ยวเขากัน ก็สิพามาอัปเดตเรื่อยๆพี่น้องเนาะนาข้าวเฮานะครับผม ให้นี่ก็คือสิ เอาคนเกี่ยวพี่น้องเฮาสิเกี่ยวเองนะพี่น้องนี่ให้นี่ เพราะว่ามันดำเป็นให้แรกที่พี่น้องมันสี เหลืองเร็วพี่น้องมันสีได้เกี่ยวก้อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่า ให้ ที่เฮาดำไปน้ำหลังมันขึ้นยังพันสุดนะพี่น้องเนาะเขา ตอนนี้ก็เขาก็เริ่มที่สิ ตั้งรวงแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ ตั้งรวงแล้วพี่น้องนี่ นะครับผม เป็นข้าวผสมบ่ นี่ พี่น้อง เขางามๆพี่น้องนี่ เริ่มออกรวงแล้วพี่น้อง เริ่มตึงแล้วเด้อนี่ พี่น้องครับ เนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้องเนาะ พามาอัปเดตนาข้าวนะพี่น้องที่เฮา ดำไปนาให้แรกนะพี่น้องนี่ นี่ มาสำรวจนาบ่ฮะ ไปเลย ไป ไปลงไปดูสิ ข้าวสุกยัง นี่นะครับผม เขาก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องนี่ หมากมันก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องเนาะ ประมาณเดือนหน้านะพี่น้องนี่ เดือนตุลาผมอาจจะได้เกี่ยวก่อนนะพี่น้อง แล้วคอยติดตามกันนะครับผมว่าสิ ใช้รถเกี่ยวบ่หรือว่าสิใช้คนเกี่ยวนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันนะครับผม บ่ได้อัปเดตมาแต่โดนนะครับพี่น้องแต่ แม่ เสียชีวิตกัน เราก็บ่ได้อัปเดตเรื่องนาข้าวเลยนะพี่น้องครับ เพราะว่าไฮ่นี้แม่เป็นคนดำนาเองนะครับพี่น้องไฮ่นี้ ไฮ่แรกที่เพิ่นดำนะครับผมแล้วก็แม่นะผมเนาะดำนานะครับ แล้วก็ป้าย้อย3คน4คนนะพี่น้องพากันดำนะครับ พาพี่น้องเบิ่งข้าวงามๆนะพี่น้องเด้อนี่ รวงกำลังเต็มเด้อพี่น้องนี่ นี่นะครับผม นี่หมากมันกำลังเต็ม ใกล้สิตึงแล้วล่ะอันนี้อาจสิตึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวใบมันแก่เราก็สิได้เกี่ยว นะพี่น้องโอ้ สวย ข้าวเริ่มงาม หว่านปุ๋ยไปเมื่อประมาณ จักมื้อพุข้าวก็เริ่มออกรวง เต็มเลยเด้อพี่น้องวันนี้พอหว่านปุ๋ยเข้าไป นะครับ งามคักข้าว นี่นาเพิ่นกะดำไล่เลี่ยกันนะพี่น้องครับถ้าได้ออกรวงนะพี่น้องเนาะ นาเพิ่นนะงามๆ หาชมบรรยากาศครับผมวิวสวยๆเด้อพี่น้องนี่ มีต้นมะพร้าวต้นมะม่วงแล้วก็เมฆครับผมเนาะ ฟ้าหลังฝนนะพี่น้องนี่ สวยงามเป็นเวลาประมาณตอนนี้ 5:40นะพี่น้องเนาะ บรรยากาศกำลังดีนะครับผม มาเบิ่งไฮ่นี่พี่น้อง ไฮ่ที่ว่าดำนำหลังนะครับผมเนาะก็เริ่มออกรวงแล้วพี่น้องนี่ ออกหลายแล้ว เห็นไหมครับในเหลืองๆพี่น้องออกรวง เต็มเลย นี่นะครับ อาสิได้เกี่ยวอันนี้รุ่นนี้สิได้เกี่ยวพร้อมกันนะพี่น้องนี่1ไร่2 3ไร่4ไร่4ไร่พี่น้องเนาะประมาณ4ไร่กว่าๆสิใส่รถเกี่ยวพี่น้องเนาะอันนี้ ตอนนี้ข้าวกำลังเป็นน้ำนมนะพี่น้อง นี่เนาะ เป็นน้ำนม กำลังตั้งมาน กำลังตั้งรวงนะพี่น้องนี่ แต่เบิ่งแล้วข้าวน้ำหนักคือสิดีเด้พี่น้อง เพราะว่า เพิ่นดำใหญ่พี่น้องให้ดำมัดใหญ่พี่น้องเนาะ เราก็อัปเดตทุ่งนาเขาเฮาไปนำนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเนาะ คลิปมาอัปเดต นาข้าวของเฮานะพี่น้องนาข้าวครับผม เขากำลังงามพี่น้อง กำลังสวย นี่นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
พูดน่ะ ฮอดพูดน่ะแม่ เห็นบ่